Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado, vem que o brega é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vão
องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำขาว ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และกลุ่มองค์กรต่างๆในตำบล ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องร่วมชม การแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด ครั้งที่ 16 ประจำปี 2557 ตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม ถึงวันที่ 1 เมษายน 2557 ณ สนามโรงเรียนชุมชนวัดน้ำขาว ตำบลน้ำขาว อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ร่วมชม ขบวนพาเหรดนักกีฬาของแต่ละหมู่บ้าน และพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา และเชียร์ กีฬาฟุตบอล 7 คน รุ่นไม่จำกัดอายุ และรุ่นไม่เกิน 15 ปี กีฬาเซปักตะกร้อชาย กีฬาวอลเลย์บอลหญิง กีฬาเปตองชายและเปตองหญิง ตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไป
Que hoje vai rolar o tchê tchê
ห้ามพลาด พิธีปิดการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 16 ในวันที่ 1 เมษายน 2557 สุดยอดความมันและความประทับใจ ช่วงเช้ากับกีฬาพื้นบ้าน มวยตับจาก ยิงหนังสติ๊ก วิ่งกระสอบ วิ่งเปรี้ยวซุปเปอร์แมน เตะปี๊บชาย ช่วงบ่าย ร่วมชมการแข่งขันกีฬา ชิงชนะเลิศอันดับ 3 และชิงชนะเลิศอันดับ 1 ของกีฬาสากลทุกประเภท มาช่วยกันชมและเชียร์ลูกหลานของท่านกันนะ คะ
Que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você tchê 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 tchê.